เอาครับตอนนี้เราก็ซื้อบัตรกันแล้ว รู้เควินได้มาไหมครับ
ชีวิตไหน
เควินไงเพื่อนเรา
ดูแรน
เพื่อนเราโอเคตอนนี้เราเข้าสู่บริเวณของสัตว์นรกแล้วมาฮะเราจะมาดู สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า พอก
ไอ้เหี้ยบอก
ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับเพื่อนดูนี่สิ
ไก่แจ้
เป็นอะไรที่เหม็น
หืม
เหม็นหึ่ง20 บาทถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับที่นี่นะฮะ
กวางเรนเดียร์
โคตรสุดครับมีอะไรน่าตื่นเต้น
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันของไอจูราสสิก
เหี้ยเขาให้เราเข้าไปได้เว้ย
World เว้ย
เขาเรียกนกแต่กูเห็นไก่
มึงขังไก่ด้วย
เราก็เข้าไปได้นี่เพราะว่าเขาไม่มีตัวเก็บตังค์
เขาล็อก
ไหน บ้า มันแค่เดินอ้อมไม่ใช่ปะ
เข้าไปได้เลยไม่เห็นทางเดินมั้ย
อ๋อเราสามารถเดินเข้าไปได้ว่ะ
ใช่แต่มันล็อกเว้ย
มีไก่มากมายเลยบ้านเราไม่มีนะนี่อย่างนี้นี่
ไอ้เหี้ยไก่ตี
เฮ้ย เอาวะโหเฮียแม่งโคตรเร้าใจว่ะปัก
บอกแล้วเหมือนมันไม่มีอะไร
แม่งโคตรเร้าใจอ่ะเฮีย โคตรเร้าใจอ่ะนอน
มีอะไรที่แบบว่ากูแบบว้าวไหมแบบ ว้าวอะแบบอนาคอนด้าอะไรเงี้ย
นี่ไง นี่
ซีซ่า
ชะนีแก้มขาว
ชนีฟัก
เหี้ยวะ
มันขอคำแนะนำ
ยายสัตว์ขอคำแนะนำกูจะออกไปจากกรงนี้ยังไง
เฮ้ยบอกมันด้วยบอกมันหากิ่งไม้มา
นี่
หากิ่งไม้มาไอ้หนู แล้วก็เอามาทิ่ม
มันคงบอกมึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่กูให้มันหักเอง
อ๋อทางเอง
เฮ้ยมัน ตามจริงกูว่ามันน่าจะเหงาเว้ยมันอยู่ตัวเดียว
ใช่กูว่ามันน่าจะเหงาจริงๆนะ
ไอ้ มึงใช้ภาษามึง
ใช่ดูหน้ามันดิ
นี่มันการทารุณกรรมสัตว์ชัด
มึงใช้
ใช่
ๆเราต้องฟ้องแล้วเว้ย
ภาษา มึงต้องใครชวนกูมาเนี่ย
ใช่
กูได้ดูไก่เยอะเลย
ใช่รู้เลยว่ามีกี่สายพันธุ์
น่าจะเอาไปต้ม ใช่ กูเห็นสองสายพันธุ์อะ ไก่ตีไก่แจ้
เยสนี่คือเพื่อนของผมที่พกอุปกรณ์มากมาย <laughs> สวัสดีสวัสดีเฮ้ยอะไรเนี่ย
กระจง
ตัวอะไรวะ
กระจก
เว้ยแต่ตัวเล็กแท้
ใช่ แล้วรูปตัวใหญ่อะ
48 เซนติเมตรสูง20 20เลยนะ
ก็เหมือนเด็กทารกอะ
เด็กทารกก็เฮียแล้ว แล้วก็ไก่อีกแล้ว
เพื่อ ไม่ มันคือนกกระจอกเทศ vs ไก่แจ้
มึงควรเปิดเป็นฟาร์ม ไม่มึงควรเปิดเป็นฟาร์มไก่
เออ
ว่าถังขยะน่าดูอีกอะ
นี่ไงข้างในมีอะไร
นกกระจอกเทศซึ่งข้างในมีไก่ด้วย
ใช่
แล้วก็มีไก่ด้วย
เฮ้ยทุกคนฟังข้า หยุดก่อนหยุดก่อน ขอบคุณไปละ
กูไฮไลท์แน่เลย
หายแล้วหายแล้ว
กูไฮไลท์แน่นอนเลย
กูจำได้มันยืนตรงนี้เว้ย เราจะมาคัดลอกหรือคอยยืมหน่อยแล้วกัน
คือตัวอะไรนั้น
มันคืออะไร
มันคือหมีควาย
มันคืออูฐ
ถ้ามันกระโดดข้ามมาได้นะ
เฮ้ย
กูต้องเล่นว่าอะไร
ไม่กูต้องพูดก่อน
อ๋อ
เฮ้ยมึงรู้ไหมทำไมมีหมาถึงมันถึงได้ชื่อนี้มา
อันนี้หมีควายนะเพื่อน มาร์คถึงยัง
ถึงแล้วเพื่อน
เย้
นี่คือจุดไฮไลท์
นี่คือหมา
แฟนก่อนแฟนไปก่อน
โอเค นี่ฮะหมีหมาปะ
มีหมาครับ
อ่ะ
มึงรู้ไหมทำไมมีหมามันถึงได้ชื่อนี้มา
ทำไมวะ
เพราะมันมีขาเหมือนหมา
เดินมาตั้งไกลเพื่อมา
ตื้อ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 
มึงออกอย่างแย่
ตื้อตื้อมีหมางงกับสิ่งนี้
มันเต้น ไม่ใช่หรอกมันจะแดกเรา
นายงงไหมมุกเพื่อนเราอ่ะนายงงเปล่า วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับดีๆเป็นกิจกรรมที่ดีมากสำหรับมาทำงานทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนในวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้ากันบ๊ายบาย
ท่านหนึ่งนะครับว่าการใช้ชีวิตหลังจากโควิด -19 เข้ามานี้มีผลกระทบไหมครับ
ความรุนแรงของโควิด
ランティス
มันอยู่ที่18
ご覧のスポンサーの提供でお送りします。
เป็นแรงงานของ 18